สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมทาง Twitter ตัวเกมเนี่ยได้ปล่อยภาพใบ้ตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้าเกมมาในวันพรุ่งนี้มาแล้วนะผมก็ทุกคนเนี่ยที่ดูภาพนี้ครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะรู้รู้เลยนะผมว่าเป็นใครนะฮะนั่นก็คือคิงแน่นอนนะผมคิงเนี่ยมีแววว่าอาจจะมาตัวเดียวหรือเปล่านะผมเพราะว่าปล่อยมาแค่ภาพเดียวเท่านั้นนะฮะโดยคิงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเดากันว่าจะมาเป็นสายวิ่งสีฟ้านะผมนั่นเพราะว่าแจ็คกับควีนนี่คือแบบมาเป็นสายสีแดงกับสีเขียวเรียบร้อยเลยนะแถมยังเป็นสายหมัดกับสายโล่ต่างหากนะผมเหลือแค่สายวิ่งสีฟ้าเท่านั้นนะผมสามภัยพิบัติเนี่ยก็ครบสามสีเลยนะฮะก็เปิดมาด้วยคิงเลยแบบนี้เนี่ยอยากรู้จริงว่าตัวต่อไปเนี่ยคือจะเป็นตัวอะไรกันแน่นะผมก็นึกว่าคิงเนี่ยจะมาประมาณกลางๆนะผมตอนเริ่มครบรอบสี่ปีอะไรแบบนี้นะแต่คือที่เปิดมาเลยนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบพวกโซโลพวกไคโดเนี่ยจะมาตอนไหนนะแล้วก็อีกเรื่องคือการ collab เกมใหม่วันที่สิบเก้านี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่นะผมหมายความว่าคิงจะมาแบบนี้หรือว่าจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ต้องรอติดตามวันพรุ่งนี้นะก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมก็ดีใจด้วยผมสำหรับคนที่รอคิงนะถ้ามันเป็นสายสีฟ้าแบบนี้เนี่ยผมสุ่มแน่นอนเลยผมไม่ดองแล้วนะโอเคผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะผมวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ